คลิปนี้เราจะคุยกันเรื่อง Never Let Go ผูกเป็นหลุดตายครับ วางกล้องก่อน สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพคลิปนี้พี่โออยู่ที่ Major Cineplex สาขารังสิตนะครับ คนละที่กับ Future Park รังสิตมาเพื่อชมภาพยนตร์หลายเรื่อง ขออนุญาตเอาโฆษณาเก็บก่อนนะครับ โฆษณา Beetlejuice ของ Warner เขา แต่ว่ามันจะปิดหน้าพี่โอนะครับ ก็เอาเสื้อนี่แหละ ก็ ขอบคุณ Major Cineplex ที่เอื้อเฟื้อให้พี่โอได้คุยคลิปนี้อย่างสะดวกสบาย ที่จริงแล้วเรื่องนี้พี่โอได้ดูที่ Promenade Cineplex เมื่อวานนี้ แต่ว่าเนื่องจากที่ Promenade ที่แฟชั่นบางกะปิไม่มี standee หรือ backdrop อันนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีโปสเตอร์ด้วยที่นี่ก็ไม่มีโปสเตอร์นะพี่โอพยายามสแกนดูจนทั่วแล้ว ก็แปลกใจเหมือนกันว่าหนังระดับนี้ หมายถึงระดับที่ฉายโรงใหญ่ทำไมถึงไม่มีโปสเตอร์แปะตามตู้ไฟนะครับ ที่นี่โรงอะไรเอ่ยอ๋อมีนี่ไง นี่ไง ตอนนี้เราอยู่ที่ Major Cineplex สาขารังสิต เรามาดูที่โปสเตอร์นี้นะครับ ตอนนี้อยู่หน้าโรง GLS ภาพยนตร์เรื่องนี้ นี่เขามีป้าย Major รังสิต นี่คือโปสเตอร์ของ Never Let Go ผูกเป็นหลุดตายนำแสดงโดย Halle Berry ผู้กำกับคืออเล็กซานเดอร์อาจานะครับ พี่โอไม่รู้เหมือนกันว่าผู้กำกับเขาเคยทำอะไรมาก่อน ก็เปิดดูข้อมูลแล้วแหละไม่ใช่ไม่รู้ แต่ว่าไม่คุ้นนะครับ ในนี้เขาบอกว่านี่ไง วิสัยทัศน์ของสุดสยองของผู้กำกับ The Hills Have Eyes และ Crawl เรื่องนี้พี่โอได้ดูพี่โอก็ชอบนะ แต่ว่าเรื่องนี้ใครๆเขาก็ชอบกัน แต่ว่าพี่โอไม่ได้ดูนะครับ และผู้อำนวยการสร้าง Stranger Things นำเข้าโดยมงคลเมเจอร์ หรือสหมงคลฟิล์ม ก็เป็นหนังที่แถวบ้านพี่โอ โรงแถวบ้านพี่โอ ให้เข้าโรงใหญ่คือโรง GLS เลยนะครับ ที่นี่ก็ดูเหมือนจะเป็น GLS นะ ก็ ในประเทศไทยเรื่องนี้กลายเป็นหนังที่ทำเงินที่สุดประจำสุดสัปดาห์นี้ หนังเข้าตั้งแต่วันที่ 13 กันยายนเป็นต้นมานะครับ สัปดาห์นี้หนังเข้าทั้งหมด 10 เรื่อง อันนี้รวมธี่หยด IMAX ที่กลับเข้ามาใหม่แล้ว ถ้านับ Transformer ภาคใหม่ Transformer 1 เนี่ย มันก็จะเป็น 11 เรื่องพอดีนะครับ เพราะว่า Transformer ฉายรอบพิเศษวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็จะหยุดพักไป 3 วัน แล้วก็จะมาฉายใหม่อีกสัปดาห์หน้าวันที่ 26 ครับ มาคุยกันเรื่องนี้ต่อ ผูกเป็นหลุดตายเนี่ย เราเห็นในตัวอย่างมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ Halle Berry หรือ Storm จาก X-Men นะครับ ก็ใช่ไหมใช่ Storm นะ เรื่องเธอเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติ เรื่องนี้มันก็เหนือธรรมชาตินะครับ เธอแสดงเป็นแม่ที่มีลูกชาย2คน แล้วก็ถ้าเราเห็นในตัวอย่างก็ลูกชายกับเธอเนี่ยกำลังจะออกจากบ้านไปหาของป่ากินว่างั้นแหละทำมาหากินก็คือเหมือนกับว่าโลกนี้มีกันอยู่เพียงเท่านี้แล้ว แล้วก็ต้องผูกเชือกไว้ถ้าไม่ผูกเชือก แล้วออกจากบ้านไปเกิดเชือกขาด มันจะมีปีศาจมา แตะตัวเพื่อที่จะเข้าสิงแล้วก็จะกินคนในบ้านทำให้คนในบ้านฆ่ากันเองกินกันเองอันนี้เป็นเรื่องที่แม่เล่าให้ลูกฟังแล้วก็ขู่ลูกไว้ว่าอย่างนั้นว่าลูกจะต้องอยู่กับเชือกมีเชือกติดตัวตลอดเวลาไม่ว่าจะไปไหนห้ามให้เชือกขาด never let go คืออย่าปล่อยเชือกโดยเด็ดขาดอย่าให้เชือกขาดโดยเด็ดขาดนะครับไม่อย่างนั้นแล้วเหตุการณ์ร้ายจะเกิดขึ้นแล้วเนื่องจากว่าแม่ก็มีประสบการณ์นี้มีเหตุร้ายเกิดขึ้นแล้ว ในอดีตก็คือตอนนี้แม่เป็นผู้ใหญ่ที่สุดในบ้านแล้วแสดงว่าผู้ใหญ่กว่านั้นของแม่ไม่ว่าจะเป็น ปู่ย่าตายายหรือสามีเนี่ยก็อาจจะเสียชีวิตไปแล้วเพราะปีศาจเนื่องจากการที่ปล่อยเชือกแล้วปล่อยให้ปีศาจแตะตัวได้นั่นเองครับก็เพราะเรื่องมีแค่นี้วิธีการดำเนินเรื่องพี่โอดูแล้ว ตอนที่โฆษณาตัวอย่างนี้นะโฆษณาออกมาพร้อมๆกับ The Watcher ของลูกสาว M. Night นะครับบางทีพี่โอนึกว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันเพราะลูกสาว M. Night นั่นเขาในป่าไอร์แลนด์ใช่ไหมแล้วก็มีอาคารอยู่หลังหนึ่งมีกระจกแล้วก็ ตัวละครจะออกไปข้างนอกอาคารนี้ได้เฉพาะเวลากลางวันแล้วไปในพื้นที่ที่จำกัดเป็นวงกลมนะครับในรัศมีวงกลมแล้วก็ต้องกลับเข้ามาคือจะไปเลย turning point point of no return จะไปเลยจุดที่ไม่สามารถกลับได้ไม่ได้นะครับก็ต้องไปมีขอบเขตมีรัศมีอยู่แค่นั้นเรื่องนี้ก็เหมือนกันขอบเขตที่ตัวละครแต่ละตัวจะไปได้เนี่ยก็แค่จุดที่เชือกผูกตึงไปถึงตึงแค่ไหนก็ได้แค่นั้นเท่านั้นนะครับหรือถ้าอยากไปมากกว่านั้นก็จะต้องต่อเชือกเอาแต่การจะต่อเชือกมันก็ต้องมีเชือกเหลือก่อนใช่ไหมนะครับก็คล้ายว่าจะเป็นเรื่องเดียวกันแล้วในเรื่องนั้นมันมีตัวละคร4ตัวในอาคารนั้นเรื่องนี้มีตัวละคร3ตัวก็ว่าไปแล้วมันก็ ลักษณะการเล่าเรื่องมันคล้ายๆกันเหมือนกันนะพี่โอก็รอลุ้นว่ามันจะมีจุดหักมุมเหมือนคือถ้าบอกว่าเป็นใครสักคนในตระกูลชยามาลันทำเรื่องนี้พี่โอก็เชื่อแต่ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นอเล็กซานเดอร์อาจาครับ จาก The Hills Have Eyes พี่โอก็ดูแล้วก็ว่าดีนะแต่เรื่องนี้พี่โอว่ามันดีกว่านะครับฝรั่งเขาอาจจะว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เรื่องนี้ได้คะแนนใน IMDb อยู่ที่55 เต็ม100โดยเฉลี่ยแล้วก็ 5.8 เต็ม 10 จากประชาชนแต่ว่าในเว็บมะเขือดูเหมือนจะสูงกว่านั้นนิดนึงนะครับจะได้ประมาณ 62% แต่เมื่อเข้าโรงฉายสำหรับประเทศไทยในสัปดาห์นี้ในสัปดาห์ที่มีหนัง 11 เรื่องเนี่ย ปรากฏว่าเรื่องนี้ทำคะแนนและทำรายได้สูงสุดสูงถึงขนาดที่ได้อยู่ในโรง GLS นะครับแล้วก็มีสูงถึงขนาดที่ได้ฉายแทบทุกโรงภาพยนตร์ ตลอดทั้งวันแล้วก็มีทั้งภาษาไทยกับซาวด์แทร็กด้วยอันนี้ถ้าจำไม่ผิดแต่ว่าถ้าเป็นของมงคลเมเจอร์ก็น่าจะมีภาคไทยอยู่แล้วนะ Halle Berry ยังแสดงได้ดีนะครับ ก็ Halle Berry เป็นคนที่ผิวออกแทนคือผิวกึ่งเป็นลูกครึ่งกึ่งขาวกึ่งดำดังนั้นในเรื่องก็จะกล่าวถึงพ่อที่เป็นคนผิวดำแม่ที่เป็นคนผิวขาวอะไรประมาณนี้ แต่การกล่าวถึงคนอื่นในเรื่องนี้เป็นแค่เศษเสี้ยวเท่านั้นจริงๆแล้วตัวละครหลักๆเลยก็มีอยู่3ตัวพี่โอดูไปก็ลุ้นไปหนังประเภทนี้มันลุ้นในตัวอย่างแล้วก็อยู่กับ ในตัวอย่างแล้วเราก็รู้สึกว่าบางทีเรื่องนี้เนี่ยอาจจะหักมุมว่าสิ่งทั้งหลายที่แม่พร่ำบอกลูกไม่ให้ลูก ปล่อยเชือกเนี่ยเป็นเพราะว่าแม่ต้องการผูกลูกไว้อยู่ในอาณาเขตอยู่ในรัศมีของตัวเองหรือเปล่าจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่แม่โกหกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าแม่เห็นปีศาจซะเองแล้วพอตอนนี้พี่โอต้อง spoil แล้วไหม ครับก็ขออนุญาต spoil ถ้าท่านผู้ชม ไม่อยากรู้ก็ปิดไปได้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้ตามเนื้อเรื่องแล้วมันมีแค่นี้เองแหละแล้วก็บางทีบางฉากบางตอนเนี่ยมันก็ต้องมีจุดที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ซึ่งเชือกหลุดหรือปีศาจแตะตัวได้ แล้วเมื่อนั้นแหละตัวละครในเรื่องก็จะมีความขัดแย้งก็เกิดขึ้นว่าจะปล่อยให้ปีศาจตัวนี้ที่สิงในร่างของคนที่ถูกปีศาจจับตัวเนี่ยเข้าบ้านได้มาทำร้ายคนอื่นหรือว่าจะชิงทำร้ายคนที่เชื่อว่าถูกปีศาจสิงนั้นก่อนครับแล้วปีศาจนี้เป็นปีศาจที่มีจริงหรือปีศาจที่มโนขึ้นตรงนี้มันเป็นจุดที่พี่โอชอบมากมันพลิกไปพลิกมาพอถึงคราวที่ตัวแม่เล่าตัวแม่นึก ตัวแม่ฝันเราก็จะคล้อยตามตัวแม่ว่าแม่ถูกแม่จริงปีศาจน่าเชื่อพอถึงคราวที่ตัวลูกหลุดตัวลูก คิดตัวเราก็มาเข้าข้างตัวลูกแล้วมันก็จะกลับไปกลับมาอย่างนี้อยู่ตลอดจนจบเรื่อง <laughs> นี่แหละคือจุดที่พี่โอจะ spoil ความสนุกมันอยู่ตรงนี้แล้วพี่โอดูเรื่องนี้คือมันก็มีน้องๆเพื่อนๆยุเหมือนกันนะครับว่ามันมีความแปลกใหม่ที่จริง ถ้าเป็นหนังสไตล์เนี้ยสไตล์ที่เราเคยดูนอกจาก M. Night Shyamalan นอกจากตระกูล Shyamalan แล้วไม่ใช่ M. Night คนเดียวนะครับก็จะมีอีกคนหนึ่งที่ทำหนัง ที่เป็นปริศนาระทึกขวัญสยองขวัญแบบนี้คือจอร์แดนพีลนะครับเรื่องนี้ก็มีฉาก jump scare ถ้าเป็นสยองขวัญบางทีคนอาจจะชอบ jump scare คือ ทำให้ตกใจด้วยเสียงด้วยภาพด้วยหน้าตาด้วยมุมกล้องอะไรประมาณนี้ซึ่งเรื่องนี้มีเยอะมากมีบ่อยบ่อยมากนะครับสำหรับคนที่ไม่อินกับเรื่องก็อาจจะตกใจ แบบนี้ <laughs> เป็นต้นนะครับก็พี่โอ เห็นคะแนนน้อยๆแล้วพี่โอก็เห็นใจเรื่องนี้พี่โออยากจะเพิ่มคะแนนให้ครับกดคะแนนให้กับความแปลกใหม่แล้วก็ความที่ ทุนน้อยแต่เอานักแสดงแค่3คนผู้หญิง1คนกับเด็ก2คนแต่เอาเรื่องอยู่เนี่ย พี่โอถือว่าเขาเก่งมากนะครับหนังยาวเท่าไหร่ยาวไม่ถึง2ชั่วโมงเนอะ เกือบๆหรือว่าชั่วโมง40นาทีโดยประมาณพี่โอไม่ได้ท่องจำไว้นะครับเป็นประเภทสยองขวัญระทึกขวัญคะแนนถึงจะน้อยแต่พี่โอขอเพิ่มคะแนนให้เรื่องนี้เดี๋ยวจะไปกดใน IMDb นะครับพี่โอก็เป็นสมาชิกอยู่เหมือนกันได้8เต็ม10ครับก็ เป็นหนังที่ดูสนุกดูเพลินแต่อาจจะไม่สนุกกับบางคนนะครับบางคนที่ชอบหนังไม่ชอบหนังเล็กไม่ชอบหนังหักมุมไปหักมุมมาไม่ชอบหนัง หลอกคนดูก็อาจจะไม่ชอบเรื่องนี้แต่ถ้าไปดูฝีมือการแสดง Halle Berry ก็ เป็นดาราใหญ่เรื่องเดียว ของเรื่องนี้เป็นดาราใหญ่คนเดียวของเรื่องนี้แล้วก็ เด็กน้อย2คนเนี่ยซึ่ง เป็นแค่เด็กนะครับแต่ เอาเรื่องอยู่โดยเฉพาะในฉากที่ไม่มี Halle Berry 2คนนี้เล่นตามลำพังก็เอาอยู่ตัวละครอื่นๆก็แค่สมทบประปรายไม่ เอามาแค่ช่วยเนื้อเรื่องเฉยๆนะครับก็ไม่ได้สำคัญอะไรเพราะว่าเขาเล่นกันเองเป็นหลักก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราควรให้กำลังใจกันทำได้ขนาดนี้ถือว่าดีเลยครับ ก็ เฉลยพี่โอก็ไม่บอกนะว่าสิ่งที่เห็นท้ายเรื่องนั้นสุดท้ายแล้วมันเป็นมโนของแม่เองหรือเป็นเรื่องจริงปีศาจมีจริงหรือไม่ไปดูในเรื่องเอาเองถ้าปีศาจมีจริงเรื่องนี้ก็จะเป็นหนังสยองขวัญประเภทเหนือธรรมชาตินะครับแต่ถ้าไม่มีจริงเรื่องนี้ก็จะกลายเป็นหนัง ประเภท psychological thriller ก็คือเป็นหนังระทึกขวัญจิตวิทยาไปนะครับแต่ว่าไม่อยากจะระบุประเภทในหนังในถ้าไปหาข้อมูลเนี่ย ประเภทนี้ก็อาจจะระบุมาเพื่อหลอกคุณผู้ชมให้เข้าใจว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วเข้าไปเจอกับอีกอย่างหนึ่งก็เป็นได้ครับ อ่ะพูดแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวพี่โอจะต้องไปดูหนังเรื่องต่อไปแล้วแล้วคนก็เริ่มจะมาทยอยมาโรงนี้แล้วครับถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยเดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นเรื่องปอบแม่ใหญ่แดงนะครับ พบกันในคลิปอื่นครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ผูกเป็นหลุดตาย Never Let Go.